ครับ เอา คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของ ซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่นะครับ ซึ่งงวดบางหันเพิ่นเข้าสามตัวเลย เสียดายบักมีน้อยไปติดงานทางอื่นเลยบ่ได้แจ้งพี่น้อง อ่ะ วันนี้มาแล้วแนวทางของ ซ้อสุมิครับ ลาวพัฒนาวันที่ 26 เมษายน 2566 เลขชุด ซ้อสุมิให้ที่ 9625 เลขชุดนะครับ 9625 แล้วก็ใบเต็มครับ ใบเต็ม ซ้อสุมิให้ที่เด่น 2 และ 5 สองตัว 20 23 27 และ 26 ครับ เน้นที่ 26 ส่วน 5 จับคู่เป็น 50 53 57 56 ครับ เน้นที่ 56 นะครับ สามตัว 625 625 เลขชุด 9625 อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของ ซ้อสุมิประจำมื้อนี้ครับ เอา ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ